สวัสดีค่ะ เจอกันใน Pet Simulator อีกแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวดี เราจะได้เจอกันกับอัปเดตครั้งที่ 9 กันนะคะทุกคน และก็ยังมีโชคดี 2 ชั้นนะคะสำหรับคนที่พลาด Hive Egg ไปครั้งที่แล้วนะ เขาเอากลับมาแล้วนะคะทุกคน นี่เลยนะสำหรับคนที่พลาดไปก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะ แต่ว่าต้องทำตามเงื่อนไขนะคะ นั่นก็คือ 1. เราจะต้องเข้ามาหลังจากอัปเดตภายใน 10 นาทีค่ะ 2. เราจะต้อง on เกมนะคะ อยู่ตลอดเวลาภายใน 45 นาทีนะคะ ถึงจะได้รับ Hive Egg ค่ะทุกคน และก็จะได้รับตาม rank ปัจจุบันของเราค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ rank ที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย <laughs> เราก็ยังอยู่ที่ rank 15 อยู่นะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเล่นเลยอะหลังจากที่เรานะคะไม่ค่อยได้มาเล่นอัปเดตครั้งที่แล้วเลยนะคะทุกคน แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ดีแล้วก็มีความหลากหลายมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำ XP Potion นะคะ ก็สามารถที่จะไปลองได้ด้วยนะ ราคาก็ค่อนข้างโอเคขึ้นมากๆแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมา spoil อัปเดตเล็กๆ น้อยๆให้ทุกคนดูด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่า Rebirth ครั้งที่ 7 เนี่ย เป็นการ Rebirth ครั้งใหญ่เลยนะคะทุกคน มีข่าว spoil มานะคะ บอกว่าเขาอาจจะเป็นการ Rebirth ครั้งสุดท้าย แล้วก็เป็น Final Area หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่านี่ค่ะทุกคน เราจะเห็นว่าแท่นของ egg นะคะ รอบนี้นะ มันสูงสุดอยู่แค่ตรงนี้แล้วค่ะ อีกแค่ประมาณ 2 ชั้นเท่านั้นนะคะ อาจจะมีโลกที่ 3 ต่อไปไหมเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกมนี้ไม่มีการอัปเดตเป็นโลกที่ 3 เนี่ย เราว่ามันอาจจะน่าเบื่อเกินไปนะ แต่ก็มีหลายกระแสเหมือนกันนะคะ ที่เขาบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในโลก 1 โลก 2 นี้ก็เป็นไปได้ค่ะสำหรับเรานะเราคิดว่าในครั้งก่อนๆเนี่ยก็มี world ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะคะใน Pet Simulator X เราก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ที่จะมีโลกใหม่มาให้เราเล่นเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่มี spoil เหมือนกันนะคะ ว่าโลกใหม่เนี่ยจะเป็นแบบไหนค่ะ มีแค่ภาพ area ใหม่ ที่เราจะพาทุกคนมาดูในรอบนี้นะคะ นั่นก็คือภาพนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะทุกคน เป็นสีภาพนะคะที่โชว์ area ใหม่ค่ะ ซึ่งเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าธีมของ area ต่อไปเนี่ยจะเป็นประมาณไหนค่ะ ก็ยังคงคอนเซปต์เป็น Tech World อยู่นะคะ มีตัวอย่างปล่อยมาแค่นี้เลยนะทุกคน น้อยมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกันกับ spoil การอัปเดตครั้งก่อนๆหน้านี้นะคะ เอาละค่ะทุกคน และเรานะคะคิดว่าหลังจากอัปเดตรอบนี้นะคะ Exclusive Egg Pack นี้นะ มันก็คงจะหายไปด้วยนะคะ เราคิดว่าน่าจะมี Exclusive Pack ใหม่มาแน่ๆนะคะ วันนี้เราก็เลยจะไม่พลาดนะคะทุกคนในการเปิดลุ้น Titanic Gate Dog นะคะ ซึ่งเราคิดว่าโอกาสรอบนี้เนี่ยเราจะทุ่มเต็มที่เลยค่ะ เอาล่ะ ได้มาแล้วทั้งหมด 10 ใบนะคะ เย้ เดี๋ยวขอดูราคา egg กันตอนนี้ก่อนนะคะ โอ้โห ทุกคน ราคา egg ดีมากๆเลยนะ ราคาอยู่ที่ 30.2 ล้านค่ะทุกคน ถ้าเราขายทั้งหมดนี้นะคะ เราจะได้มาที่ 300 ล้านแน่ซึ่งตอนนี้นะคะ ราคาสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เนี่ย เจ้า Skate Dragon เนี่ยก็อยู่ที่ 44 ล้านเท่านั้นค่ะทุกคน โห แต่ว่าถ้าเราได้เจ้าไททานิกเนี่ยก็มีโอกาสได้ถึง 10 billion เลยนะ เอาละค่ะ โห ตื่นเต้นมากๆเลยอะ่ะ งั้นเดี๋ยวเรานะคะจะมาลองเปิดสักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะ ดูท่าทีก่อนนะคะว่าเราจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่หรือว่าสัตว์เลี้ยงไททานิกหรือเปล่านะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมา boost กันก่อนเลยนะ ตอนนี้เรามี boost level 8 อยู่นะคะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ซื้อ boost กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ เย่มาถึงแล้วค่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปดูตลาดหน่อยแล้วกันนะคะ เขาขาย Exclusive Egg กันเท่าไหร่เอ่ย โอ้ขาย 30 ล้านค่ะ แต่ก็ไม่มีใครซื้อนะทุกคน เอาละค่ะทุกคนเสียดายมาก เราหา Potion Level 10 ไม่เจอนะ <laughs> หาตั้งนานนะคะ เสียเวลามาก ไปเพิ่มโชคกับหนังสือด้วยดีกว่านะ ยังจำ empowering ได้อยู่หรือเปล่า เป็นการเพิ่มโชคที่มากขึ้นไปอีกนะสำหรับคนที่แบบ ต้องลุ้นอะไรเยอะๆ นี่เจอแล้วค่ะ อยู่ใน area ที่ 100 เท่าไหร่ 162 ค่ะ นี่ Enchant Empowering ตอนนี้เราใส่หนังสือได้ทั้งหมด 7 เล่มนะ ต้องใช้ Empowering ทั้งหมด 36,000 นะคะ ดู Essence ของเราก่อนนะว่าเหลือที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ Essence ของเราอยู่ที่ 10,000 กว่าค่ะ โอเค จะใช้ 30,000 เนาะ ใช้อันที่เราไม่ค่อยได้ใช้ก่อนแล้วกันนะนี่ โอ้ ตัง gem หมด ทุกคน เยอะเหลือเกินอะ่ะ มาดู Essence ตอนนี้นะคะ เราเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ ได้อยู่ที่ 20,000 กว่าแล้วค่ะ เย่ ก็ทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วกันเนาะ Speed อันนี้ได้ 600 อันนี้ได้ 900 น้อยจังอะ โอเค ต้องการอีกแค่ประมาณ 10,000 นิดๆนะคะทุกคน โอเค เรียบร้อยได้มาแล้วค่ะ นี่ ก็เอามาทำได้เลยนะคะ 30,000 กว่า 5 เล่ม โอเค ได้เลยค่ะ เราใช้ทั้งหมด 36,000 essence นะคะ ก็จะได้มากสูงสุดที่ 175%ค่ะ แต่ว่าใช้ได้แค่ 8 ชั่วโมงเท่านั้นนะ ถ้าใครอยากจะดูวิธีอย่างละเอียดนะคะ ก็สามารถที่จะดูคลิปที่เราทำไว้ได้นะคะ เพิ่ม boost แล้วนะ จากปกติ 140 ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น 175 แล้วค่ะ จะมีแบบ shiny shiny ออกมานิดนึงนะคะ 5 เล่มเรียบร้อย อีก 3 เล่มก็เป็นเล่มธรรมดาไป เอาล่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ส่วน boost ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาล่ะทุกคน เราว่าเราพร้อมแล้วนะ ความโชคดีมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะ เราใช้ทุกวิถีทางแล้วนะทุกคน <laughs> อ่ะ มาใบแรกเลยนะคะ โอ้ทุกคน ถ้าเราได้เจ้า Skate Dog นะ ไททานิกตัวใหญ่ต้องมาแล้วเนี่ย โอ้โห ดูดีนะคะ เป็นเจ้า Skate Dragon ตอนนี้เจ้า Skate Dragon ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ ไหนขอแอบดูนะคะ โอ้ อยู่ที่ 5 ล้านนะทุกคน ดูดีมาก ดูดีมาก สุดยอด แพ็คนี้ดี แพ็คนี้ดี โชคดีกำลังมา <laughs> อ่ะ ใบที่2แล้วนะ ใบเพิ่มโชค ใบเพิ่มโชค ตัวใหญ่ไททานิก โอ้โห สเก็ตขาวค่ะ โชคดีมาแวบเดียวเองอะ ใบต่อไปกันเลยค่ะ ตัวใหญ่ไททานิก โอ้โห สเก็ตขาวอีกแล้วทุกคน ต้องออกไปจากจุดนี้ เฮ้อ น้องวัว เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอยู่แถวนี้กันเลยดีกว่านะคะ เหมาะกับน้องวัวซะด้วย <laughs> อาจจะใช่ก็ได้ ตัวใหญ่ไททานิก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โห มาอีกแล้วทุกคน เราต้องหนีออกจากคอกให้ได้ก่อนนะ เอาล่ะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยนะรอบนี้ มูลค่าของเอ็กนะคะเป็น300ล้านเลยนะ เราจะมาดูว่าเราจะได้อะไรคืนมาหรือเปล่านะคะ หรือจะขาดทุนไป300ล้านก็ไม่รู้นะ โอ้ สเก็ตคอกกี้ เอาล่ะ เอาล่ะ ดูดีขึ้นมานิดนึงนะ ตัวใหญ่ไททานิก ตัวใหญ่ไททานิก ไททานิก ตัวใหญ่ ไททานิก ไททานิก โอ้โห สเก็ตคอกกี้มาอีกแล้วทุกคน วันนี้เราจะวืดหรือเปล่า <laughs> เรามีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วย เราได้น้องหมามา2ตัวนะทุกคน มันน่ารักมาก เป็นน้องหมาอายุ2เดือนเองนะคะ ตอนนี้กำลังเห่อมากเลยอะ <laughs> เอาล่ะ มา ต่อกันเลยนะคะ เหลือ4ใบสุดท้ายแล้วนะ ทำไมมันไวจังอะ มา ตัวใหญ่ ไททานิก ตัวใหญ่ ไททานิก โอ้โห ไม่มีเลยค่ะ เฮ้ย เสียดายอะ ทุกคนอีก3ใบสุดท้ายเท่านั้นนะ เราได้มาครบ10ใบจริงปะเนี่ย เอาล่ะ ไททานิก ไททานิก โอ้โห เป็นเศร้า เป็นเศร้า น่า น้องหมาน่ารัก มาเล่าเรื่องน้องหมากันต่อดีกว่านะคะ น้องหมาของเราเนี่ยเป็นพันธุ์อเมริกันบูลลี่นะทุกคน มันน่ารักมากเลยสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้องอีกตัวเป็น French Bulldog ค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เจอบูลด็อกในเกมนี้เลยปะ เราเจอแต่ปักนะ <laughs> ไม่ฮิตหรือเปล่า มาดู มาดู ตัวใหญ่ไททานิก โห มีจังหวะหนึ่งนะ ที่มันรู้สึกว่ามันแบบนานกว่าปกติ นึกว่าจะได้ตัวใหญ่แล้วทุกคน โห เอาล่ะ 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 มา เริ่มกันต่อนะ 300 ล้านของเราหายไปแบบ รวดเร็วเลยอ่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้น ใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายแล้ว ใบสุดท้าย ตัวใหญ่ ไททานิก โอ้โห เสียใจที่สุด <laughs> หมดไปแล้วนะคะ 10 ใบของเรานะ ไม่ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เลยสักตัวนะ แต่เราไม่อยากพลาดสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ในรอบนี้ เราจะซื้ออีกแพ็คเพื่อไปขายกันค่ะ เอาล่ะนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยนะ โอเคเรียบร้อย มาได้มาแล้ว 10 ใบนะคะ ไปที่ Trading Plaza กันเลยดีกว่าค่ะ เย้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหตลาดแห่งนี้ดูคึกคักกันน่าดูเลยนะเดี๋ยวเราจะมาวางขายกันก่อนเลยแล้วกันนะคะถ้าเป็นเรานะเราว่าอาจจะมีคนซื้อเพราะว่าราคาประมูลเนี่ยจะอยู่ที่30ล้านพอดีนะแล้วก็เจ้าอื่นเนี่ยอาจจะขายแพงกว่าเราอีกนะคิดว่าประมาณนั้นนะคะ เอาล่ะลองมาประมูลบ้างแล้วกันนะคะอันที่เหลือนะเดี๋ยวเราจะให้คนเขาไฟกันนะทุกคนราคาเปิดที่ไม่แพงนะคะก็คิดว่าน่าจะไปจบอยู่ที่ประมาณ25ล้านหรือ26ล้านอะไรประมาณนั้นนะคะก็ลองดูก่อนเราอยากจะได้งบอยู่ที่144ล้านค่ะเพราะว่าเราตั้งใจนะคะที่จะซื้อเจ้าสเก็ตดากอนค่ะแต่ว่าถ้าเราได้เพิ่มขึ้นจนถึง240กว่าล้านนะคะเราก็จะได้ทั้ง2ตัวเลย เอาล่ะเย้มีคนให้ราคามาแล้วค่ะ เอามาอีกมาอีกโห28ล้านสุดยอด มาอย่างไวค่ะทุกคน ว้าว ขอบคุณค่ะ เย้ ลงอีกลงอีกลงอีกนะคะแข่งกันแข่งกันมีอีกเยอะคนให้แล้วค่ะ25ล้านค่ะเย้มีคนบิดเพิ่มอีกด้วยค่ะเป็น 25.6 ล้านเรียบร้อยโอ้โห 25.8 เย้เรียบร้อยค่ะมาใบต่อไปกันเลยนะ เปิดที่25เหมือนเดิมนะคะ ไปที่เท่าไหร่แล้วโอ้โหไปที่ 28.7 ค่ะทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะนี่มาซื้อที่บูธเราได้นะถ้าใครไม่อยากประมูลนะคะทุกคนมาซื้อที่บูธเราได้เราขายแค่28ล้านเท่านั้นนะ เย้มีคนให้ราคาที่25ล้านแล้วค่ะ ว้าว เย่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  เราน่าจะมีเงินพอที่จะซื้อเจ้าตัวนี้แล้วนะทุกคนนี่นะสเก็ตคอกี้ค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อเขากันเลยดีกว่านะถ้าเราขายจบนะคะ 25.5 ล้านเย้ได้ราคาดีไปเลยอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะ เอาละค่ะทุกคนเราไปตามหาสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการกันดีกว่านะคะขอให้ได้ราคาดีๆหน่อยเถอะนะคะโอ้ขายที่105ค่ะทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะแต่แอบแพงอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะไปลองดูที่อื่นก่อนนะคะมาเจอแล้วค่ะหวังว่าเขาจะขายไม่แพงเย้ ได้ราคาดีที่สุดเลยนะคะ96ล้านค่ะทุกคนได้เลเวล9มาแล้วด้วยนะเย้ขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวซื้อเขากันเลยนะคะทุกคนว้าวได้มาแล้วน้องคอกี้ของเราตื่นเต้นตื่นเต้นน้องมาอยู่กับเราแล้วค่ะเย้ มาดูกันเลยนะคะสมาชิกใหม่ของเรานะคะนี่ มาแล้วน้องสเก็ตคอกี้น่ารักสุดๆน่ารักมากทุกคนดูตอนเดินสิเขาพยายามหันหน้ามาหากล้องอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าเขาจะเลี้ยวโค้งยังไงก็ตามนะคะ <laughs> โฟกัสกล้องได้ดีนะคะสงสัยชอบถ่ายรูปนะทุกคนหันซ้ายหันขวายังไงก็หันหน้ามาหาเราอยู่เรื่อยเลยนะคะน่ารักมากเอาล่ะงั้นสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ